สวัสดีครับ FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามมาต่อเนาะสำหรับแนวทางนิเคอิเช้า VIP แล้วก็นิเคอิบ่าย VIP นะครับ แนวทางก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับนำผลที่ออกมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่น จาก0ถึง9คัดไปเหลืออยู่แค่ 2 ตัวที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่น ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยง เพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลข น่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับก็มาดูผลออกกันก่อนเนาะก่อนที่จะไปรับชมแนวทางใหม่นะครับสำหรับแนวทางนิเคอิเช้า VIP แล้วก็นิเคอิบ่าย VIP นะครับ แนวทางนิเคอิเช้าครับผลออก นะครับของวันที่ 5 ออก 054 55 ในที่เลข 3 ไม่มาเนาะมาตัวที่ผมไม่ได้เน้นก็คือเลข4นะครับส่วนตัวเจาะก็ ไม่เข้าเนาะเพราะว่ามัน ไม่มีเลข 5 นะครับ 5 ผมเอามาจับหลักร้อยนะครับ ก็เข้าแค่ 4 วิ่งรูด ต่อไปที่นิเคอิบ่าย VIP บ่าย VIP ออก 901 ชุดวินเข้าเนาะแต่ตัวนี้ชุดวินหลุดนะครับส่วนตัวนี้ชุดวินเข้านะครับเข้าที่ 01 นะครับซึ่งตัวประกบมาด้วยกันนะครับ ซึ่งเลขเด่นวิ่งรูดของผมก็หลุดไปนะครับ3กับ4นะครับเพราะว่ามันเข้าตัวประกบ คือ 0 กับ 1 มาด้วยกัน นะครับ0กับ 1 ตัวประกบเลขเด่นหลุด แล้วก็มาตามมาต่อนะครับสำหรับแนวทางในวันที่ 6 วันที่ 6 เดือน 9 2568 กับ นิเคอิเช้า VIP แล้วก็ นิเคอิบ่าย VIP เหมือนกัน สองแนวทาง นะครับต้นคลิปผมก็พูดไปแล้วเนาะนะครับเป็นการคิดการคำนวณการวิเคราะห์ตัวเลขที่นำมาลงให้ก็เป็นตัวเลขที่น่าจะเป็นไปได้เท่านั้นนะครับ เรามาดูนิเคอิเช้าวันที่ 6 เดือน 9 นะครับ ชุดบินวันนี้ได้เลข 5 6 8 9 0 เลขเด่นนะครับได้เลข5กับเลข6ส่วนตัวเจาะนะครับก็เจาะให้แค่2ชุดเนาะนะครับเจาะให้ที่59 69นะครับใครจะเพิ่มเลข0ไปก็ได้ก็จะเป็น5ก็58 59 50 68 69 60นะครับถ้าจับในชุดวิน แต่วันนี้ผมเลือกจับแค่เลข9ตัวเดียวก็คือ59กับ69ครับ ส่วน3ตัว ผมจับให้ที่1 6 9ถือว่าตัวที่ผมเน้นให้ก็คือ เลข6นะครับใครชอบ5จับที่เลข5เนาะนะครับ ก็เป็น5ก็58 59 50ถ้าเป็น6ก็68 69 60นะครับ5กับ9จับไปแล้วนะครับ ก็แค่2ชุดเนาะไม่ต้องเน้นหรอกนะครับ2ชุด ส่วนใครต้องการเพิ่มเติม นะครับก็สามารถจับเอาได้ในชุดวินซึ่ง ตัวประกบผมไม่ได้จับให้เนาะจะเป็น8 9 8 0 9 0ไม่ได้จับ ก็ไปกันต่อที่นิเคอิบ่าย VIP ชุดวินวันนี้ได้เลข4 5 3 7 8 สุดเลขเด่น ก็ได้เลข4กับเลข5ก็จับให้2ชุดเหมือนกันนะครับจับไปที่43กับ53ส่วน3ตัว จับไปที่5 4 3กับ2ชุดนะครับ ที่เน้นให้ก็คือเลข 4ใครชอบเลข5จับที่เลข5เนาะจับในชุดวินก็จับทั้งหมดก็จะเป็น4 3 4 7 4 8ถ้าเป็น5ก็เป็น5 3 5 7 5 8นะครับ ก็ในชุดวิน แต่ผมเลือกจับให้เฉพาะเลข3ใครต้องการเพิ่มเติมก็จับเอาได้ในชุดวินนะครับ กับใครที่รับแนวทางก็เก็บเอาไว้นะครับ ครับตอนนี้ก็ขออวยพรให้สมาชิก FC ทุกท่านโชคดีมีโชคกันนะครับในวันที่6เดือน9 พ.ศ. 2568นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ